สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนบ้านหมัดแข้ง ทุกๆคนนะคะเจอกันอีกในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สอนโดยคุณครู jasuda sirisathit ก็วันนี้ เราจะมาเรียนเนื้อหาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เอ่อคลิปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของ การสืบค้น นะการสืบค้นข้อมูล โดยการใช้เครื่องมือก็คือใช้รูปถ่าย แล้วก็ โดยใช้ข้อมูลต่างๆของจังหวัดนะคะวิธีการสืบค้นโดยใช้เครื่องมือนั่นเองนะ ทีนี้วันนี้ เรามาดูเนื้อหาในบทที่สอง เปิดหนังสือเรียนในหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะ หนังสือเรียนสังคมศึกษาของเรา บทที่สองเรื่องจังหวัดของเรา นักเรียนดูหนังสือหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ดูรูปภาพในหน้านี้สิคะ เป็นรูปภาพอะไรคะ เป็นรูปน้ำตกใช่ไหมคะน้ำตกเพราะฉะนั้นน้ำ จะตกก็คือตกจากที่สูงเนาะเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่จะมีน้ำตกก็คือเป็นที่สูงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน้ำตกก็คือมาจาก ภูเขานั่นเองนะคะตกจากภูเขาตกจากที่สูงลงหาที่ต่ำ นะอันนี้ลักษณะภูมิประเทศเป็นน้ำตก พื้นที่โดยรอบเป็นยังไงคะนักเรียนคะ มีต้นไม้ใช่ไหมมีความอุดมสมบูรณ์มีความชุ่มชื้นบริเวณไหนที่มีน้ำจะมีความชุ่มชื้นมีป่าไม้ค่อนข้างมากเพราะว่าแถวนั้นนะคะมีน้ำทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนั่นเอง นะ เปิดไปหน้าต่อไปไปดูหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หัวข้อที่หนึ่งเลย จังหวัดของเราจังหวัดของเราลักษณะมี ลักษณะภูมิประเทศ บริเวณจังหวัดของเรามีอะไรบ้างคะ น้ำตกยุงทองอยู่ที่ไหนคะ อันนี้รูปภาพหน้าจอ น้ำตกยุงทองอยู่ที่แถวแถวอำเภอ นายูงอำเภอน้ำโสมนะคะมีน้ำตก บอกแล้วว่ามีน้ำตกต้องมีภูเขา นะก็คือน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะคะ พอไหลลงมาก็จะเกิดเป็นธารน้ำนะคะกว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าเมื่อน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำด้วยความแรงเร็วอ่ามันก็จะพื้นที่ก็จะกว้างขึ้นนั่นเองนะคะ ถัดไปภาพทางขวามืออันนี้เป็นภาพมุมสูงของจังหวัดอุดรธานีเห็นไหมคะ ตัวจังหวัดตัวชุมชนนะคะอยู่รวมกัน นะคะเป็นชุมชนใหญ่เป็นกลุ่มใหญ่นั่นเองอันนี้เป็นภาพมุมสูง ถ่ายของจังหวัดอุดรธานี นะอันนี้ล่างซ้ายจะเป็น ภาพภูเขาอำเภอนายูง นะคะอำเภอน้ำโสม เป็นไงคะถ้าฤดูหนาวก็จะมีเขาเรียกอะไรคะทะเลหมอกเนาะมีทะเลหมอกมีหมอกนะคะบริเวณร่องภูเขานั่นเองนะคะก็คือช่อง เชื่อมระหว่างภูเขา นะคะ แล้วก็ทางขวาภูฝอยลมนะคะภูฝอยลมอันนี้เป็นภูเขา ที่ไม่สูงภูเขา เตี้ยๆหน่อยนึงนะคะแต่ก็ถือเป็นภูเขาเนาะอยู่ในจังหวัดของเราภูฝอยลมถ้าเราขึ้นไปหรือนักเรียนหลายคนที่เคยขึ้นไปนะคะนักเรียนจะเห็นเป็นไงคะ อ่าถ้าไปกลางคืนถ้ามองลงมาจากภูฝอยลมก็จะเห็นแสงไฟของจังหวัดอุดรธานีอยู่ นะคะอันนี้ในรูปภาพก็คือเป็นตอนกลางวันนะคะก็จะมองจากภูเขาลงมานะคะมองเห็นพื้นที่ พื้นที่ราบนะคะพื้นที่ราบก็คือพื้นที่ที่อยู่ต่ำจาก ตัวภูเขานั่นเองนะคะที่ราบ นะ มาดูลักษณะทางกายภาพในจังหวัด นะคะในจังหวัดอ่ะคุณครูจะยกตัวอย่างของจังหวัดอุดรธานีก่อนนะ ลักษณะทางกายภาพที่สำคัญ นะคะลักษณะกลางทางกายภาพคืออะไรคะ ก็คือลักษณะ ภูมิประเทศ นะลักษณะทางกายภาพนะคะถ้านักเรียนได้ยินคำนี้นะคะให้นักเรียนเข้าใจตรงกันว่าคือลักษณะภูมิประเทศ ลักษณะอะไรอีกคะลักษณะภูมิอากาศ แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติ นะ ลักษณะทางกายภาพก็คืออันนี้เขาให้คำจำกัดความของคำว่าลักษณะทางกายภาพคืออะไรคะ คือสิ่งต่างๆที่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเรายกตัวอย่างเช่น พื้นดิน ภูเขา หรือป่าไม้ หรือแม่น้ำลำธาร หรือสภาพลมฟ้าอากาศ นะคะเขาเรียกว่าลักษณะทางกายภาพนั่นเอง นะอันนี้เป็นภาพมุมสูง ของจังหวัดอุดรธานีของเรานะคะอันนี้เป็นภาพตะกี้คุณครูขยายใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนนี้รูปภาพนี้นะคะกว่าจะได้นี่ค่อนข้างยากมากเลยเดี๋ยวนี้เป็นยังไงคะเมื่อเทคโนโลยีมันดีขึ้นนะคะเราสามารถถ่ายภาพหรือดู ภาพมุมสูงได้จากอะไรคะเนื้อหาที่แล้วจาก Google Map ใช่ไหมคะ Google Map เราสามารถดูเป็นภาพสามมิติได้เลยนะคะเป็นลักษณะภูมิประเทศได้เลยนะคะตรงไหนที่เป็นต้นไม้เห็นหลังคาบ้านเห็นบ้านเราเลยใช่ไหมคะเป็น สาม ดี คือสามมิตินั่นเอง นะคะ ต่อไป ลักษณะภูมิประเทศอ่าเมื่อกี้ลักษณะทางกายภาพแล้วนะคะทีนี้มาดูลักษณะภูมิประเทศ คือ สภาพทั่วไปของผิวโลก สภาพทั่วไปของผิวโลกอันนี้เริ่มเป็นโลกแล้วนะคะกว้างขึ้น ประกอบด้วยสิ่งที่ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอย่างเช่น แหล่งน้ำ เป็นที่ราบหรือที่ราบสูง เป็นภูเขา เป็นหุบเขา ทิวเขา หรือว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น อันนี้ลักษณะภูมิประเทศนะคะอย่างเช่น ถนน เขื่อน พื้นที่เพาะปลูก บ้านเรือน แล้วก็สะพานนะเพราะฉะนั้นลักษณะภูมิประเทศเนี่ยนะคะ ก็คือสิ่งที่อยู่บนพื้นแผ่นดินนั่นเองนะคะ อยู่ในแนวราบแต่ว่าลักษณะแตกต่างกันไป นะคะดูในรูปภาพนะคะลักษณะภูมิประเทศถ้าที่ราบ นะที่เราสามารถเพาะปลูกได้นะคะ ถัดลงมาอันนี้เป็นอะไรคะเป็นเขื่อน เขื่อนก็คือบริเวณที่ มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ในอนาคตนั่นเอง นะคะ อันที่สามก็คือเป็นอะไรรูปภาพด้านล่าง เป็นสะพานอันนี้เขาเรียกสะพานมอญนะคะสะพานมอญเป็นสะพานไม้นะคะเชื่อมยาวไป แล้วก็เป็นพื้นที่การเกษตรหรือพื้นที่เพาะปลูก นะคะอันนี้มนุษย์ทำเองนะคะ มาดูลักษณะภูมิประเทศที่แตกต่างกันในประเทศไทย นะคะลักษณะภูมิประเทศที่ต่างกันที่แตกต่างนะคะของประเทศไทยเท่านั้นนะคะอันนี้ยังไม่พูดถึงพื้นที่ของประเทศอื่นเอาที่เรามองเห็นใกล้ๆตัวเลย นะ ภูเขา ภูเขาอันนี้อยู่ในหนังสือของนักเรียนหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดมีนะคะภูเขาคืออะไรคะคือพื้นที่ที่มีความสูงตั้งแต่ หกร้อยเมตรขึ้นไป จากพื้นที่บริเวณโดยรอบ จะมีฐานกว้าง ส่วนยอดเล็ก พื้นผิวขรุขระและมีความลาดชันสูง เรียกว่าภูเขา นะ อันที่สองเลย ถัดลงมาจากภูเขา นะคะ คืออะไรคะ คือที่ราบหรือที่ราบสูงนะ มาดูเขาให้คำจำกัดความคำว่าที่ราบ คือพื้นที่ต่ำ มีระดับความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยเมตร พื้นผิวอาจราบเรียบหรือขรุขระ หรือเป็นคลื่นเล็กน้อย มีความแตกต่างระหว่างพื้นที่ ที่ต่ำกับที่สูง ของที่ราบไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร อ่า อันนี้ ให้คำจำกัดความของคำว่าที่ราบ ต่อไปที่ราบสูง ที่ราบสูง คือพื้นที่ที่อยู่สูงจากบริเวณโดยรอบตั้งแต่สามร้อยเมตรขึ้นไปโดยมีขอบสูงชันอย่างน้อยสองด้าน หรือมีทิวเขากั้นเป็นขอบอยู่ด้านใดด้านหนึ่ง อ่า อันนี้ที่ราบหรือที่ราบสูง ต่อไป ที่ อยู่ล่างสุดเลยนะคะ คือชายฝั่งทะเล ชื่อบอกแล้วว่าชายฝั่งทะเลก็คือบริเวณที่ติดทะเลนั่นเอง คือแถบแผ่นดิน นับจากแนวชายฝั่งทะเลขึ้นไปบนบก จนถึงบริเวณที่มีลักษณะภูมิประเทศ เปลี่ยนแปลงอย่างเด่นชัด มีความกว้างไม่แน่นอน มีลักษณะโค้งและเว้าแตกต่างกันออกไป บางแห่งเป็นชายหาด บางแห่งเป็นหน้าผาหินสูงชันนะคะอ่ะดูในรูปภาพเห็นไหมคะ รูปภาพฝั่งทางขวา รูปแรกเลยก็คือภูเขานะคะ อันที่สองเป็นที่ราบนะ อันสุดท้ายด้านล่างก็คือชายฝั่งทะเลนั่นเองนะคะ ทั้งที่มีชายหาดแล้วก็ไม่มีก็ถือว่าเป็นชายฝั่งทะเลเหมือนกันนะคะ ต่อไปมาดูลักษณะภูมิประเทศของประเทศไทย ลักษณะภูมิประเทศของประเทศไทยในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะ เราแบ่งลักษณะภูมิประเทศของประเทศไทยตามภาคภูมิศาสตร์ ออกเป็นกี่ภาคคะ ออกเป็นหกภาคนะคะ ออกเป็นหกภาคตามลักษณะภูมิศาสตร์นะคะ ตามภาคภูมิศาสตร์นั่นเอง นะ มาดูอันแรกเลย ภาคแรกเลยคือภาคเหนือ นะ ภาคเหนือลักษณะส่วนใหญ่ของภาคเหนือของประเทศไทยจะเป็นทิวเขา แล้วก็ที่ราบระหว่างภูเขาเห็นไหมฮะเป็นทิวเขาเป็นภูเขานั่นเอง แล้วก็ที่ราบระหว่างภูเขาก็คือร่องภูเขานั่นเอง นะฮะช่องช่องว่างระหว่างภูเขา นะฮะ อย่างเช่นจังหวัดอะไรบ้างคะที่อยู่ในภาคเหนือของประเทศไทยมีจังหวัดอะไรบ้างคะยกตัวอย่างเช่น จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงรายอะไรอีกคะ พะเยา น่าน แพร่นะคะอันนี้เป็นจังหวัดที่อยู่ในภาคเหนือส่วนใหญ่ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขาเป็นทิวเขานั่นเองนะคะจากครั้งที่แล้วที่คุณครูเคยให้ดูแผนที่ประเทศไทยเห็นไหมคะแผนที่ลักษณะภูมิประเทศนะคะส่วนใหญ่ด้านบนซีกด้านบนของประเทศไทยจะเป็นสีสีออกน้ำตาลน้ำตาลก็คือเป็นทิวเขาเป็นภูเขานั่นเองนะ ต่อไป ถัดจากภาคเหนือเป็น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือที่ไหนคะ อ่าที่ที่เราอยู่นี่แหละแถวบ้านเรานะคะลักษณะส่วนใหญ่เป็นที่ราบ แล้วก็ที่ราบสูง เป็นทิวเขาเป็นที่ดอนที่ราบมีเรามีที่ราบสูงแต่ว่าไม่สูงเท่าภาคเหนือนะคะภูเขาของเราเป็นภูเขาเตี้ยๆนะคะไม่สูงมาก นะลักษณะ ภูมิประเทศ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะคะจะเป็น ทิวเขา เป็นพื้นที่ดอน นะคะเป็นที่ราบอย่างเช่นจังหวัดอะไรบ้างคะที่อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดนครราชสีมาหรือโคราชนั่นเอง จังหวัดเลย จังหวัดขอนแก่น หนองคาย ชัยภูมิ สกลนครอุบลราชธานีบุรีรัมย์แล้วก็ศรีสะเกษนะคะอันนี้เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นะฮะแต่ถ้าเราแยกจริงๆเราก็จะแบ่งเป็นเขาเรียกว่าอีสานตอนบนอีสานตอนล่างใช่ไหมคะอันนี้เราพูดโดยรวมนะคะโดยแบ่งตามลักษณะ นะคะภูมิประเทศนั่นเองนะคะ ตัดไปถัดไปเป็น ภาคอะไรคะ ถัดไปเป็น ภาค กลาง ภาคกลาง สงสัยคุณครูจะลืมภาคตะวันตก ภาคกลาง ลักษณะภูมิประเทศเป็นยังไงคะภาคกลางเรา มีแม่น้ำใช่ไหมคะแม่น้ำไปรวมกันใช่ไหมเราเราเคยเรียนมาแล้วมีแม่น้ำไปรวมกันหลายสายมากเลยตรงนั้นเพราะฉะนั้นตรงนั้นเป็นปากแม่น้ำเนาะพื้นที่ที่เป็นปากแม่น้ำส่วนใหญ่ก็จะเป็นยังไงคะเป็นทิวเขา นะเป็นที่ราบระหว่างอะไรคะ ไม่สิอ่าลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะแก้ไขนะคะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ นะ ก็คือเป็นบริเวณที่แม่น้ำไหลออกสู่ทะเลเนาะ ตรงนั้นตรงภาคกลางของเรานะคะเพราะฉะนั้น พื้นที่แถวนั้นจะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะคะ มีการเพาะปลูกมีการทำการเกษตรบริเวณแถวนั้นปลูกข้าวได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะไม่เหมือนบ้านเราเนาะบ้านเราเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเราจะได้รับน้ำจริงๆก็คือในฤดูฝน แต่ว่าบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำภาคกลาง แม่น้ำจะไหลลงสู่ ทะเลนะคะเพราะฉะนั้นตรงนั้นจะเป็นที่ราบลุ่มตลอดมีน้ำตลอดเพราะฉะนั้นเขาทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีไม่ต้องรอฝนเหมือนบ้านเรา นะ ได้แก่จังหวัดอะไรบ้างคะภาคกลางนครสวรรค์สุพรรณบุรี ชัยนาทพระนครศรีอยุธยา นนทบุรีปทุมธานี ต่อไป เหลือภาคตะวันตกเมื่อกี้คุณครูน่าจะยังไม่ได้ทำเฟรมพูดถึงภาคตะวันตกก่อนนะคะภาคตะวันตกจะเป็นอะไรคะลักษณะภาคตะวันตก เป็นภูเขา นะมี ที่ราบระหว่างภูเขา นะคะแล้วก็ติดชายฝั่งทะเลก็มีนะคะอย่างเช่นจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์อันนี้ภาคตะวันตกกินพื้นที่จังหวัดค่อนข้างน้อยมากนะคะ ถัดไป ภาค ตะวันออก ภาคตะวันออก ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่จะเป็นที่ราบ นะคะ เช่นจังหวัดอะไรบ้างคะภาคตะวันออกของเรา มีจังหวัดอะไรบ้างคะจังหวัดฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว แล้วก็เป็นที่ราบชายฝั่งทะเล นะคะที่เราไปเที่ยวกันนะคะชลบุรีระยองจันทบุรีตราด นะพวกนี้อยู่ในภาคตะวันออกนะคะ ถัดไป ภาคสุดท้ายก็คือภาคใต้ ภาคใต้จะมีทะเลขนาบอยู่ทั้งสองด้านใช่ไหมคะฝั่งหนึ่งเป็นทะเลอะไรคะ อันดามันอีกฝั่งเป็นทะเลอ่าวไทยนะคะมีทะเลขนาบอยู่สองด้านลักษณะภูมิประเทศเป็นทิวเขา เป็นแนวเขายาว ขนานไปกับพื้นที่ก็คือมีแนวภูเขาอยู่ฝั่งตะวันตกฝั่งทางทะเลอันดามันนะคะจะมีภูเขาอยู่ฝั่งนั้นนะคะขนานไปกับพื้นที่ซึ่งเป็นที่ราบแล้วก็ที่ราบชายฝั่งทะเล นะคะ ถ้าเราเดินทางลงภาคใต้นะคะถ้าเราเดินทางลงส่วนใหญ่เราจะลงทางฝั่งทะเลทะเลอ่าวไทยเนาะ ถนนก็ ไปง่ายถนนเส้นใหญ่ด้วยเส้นเมนจะอยู่ตรงนั้นนะคะเส้นถนนหลักถนนสายหลักสายเอเชียนะคะเราจะลงฝั่ง ทางอ่าวไทยนะคะส่วนฝั่งทางอันดามันก็ถนนไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ก็ สัญจรได้นะคะ สำหรับในคลิปนี้คุณครูขอพูดในถึงในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองไว้ก่อนนะคะเราจะพูดถึงลักษณะภูมิประเทศของไทยเดี๋ยวคลิปหน้าในชั่วโมงหน้าเราจะมาดูในเรื่องลักษณะภูมิอากาศ นะคะลักษณะอากาศของประเทศไทยเป็นยังไงเรามีอากาศอะไรบ้างที่พัดเข้าพัดออกของเราในประเทศเรานะคะเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรา จะมาดูด้วยกันนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ นะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ